อ่ะโอเคนักเรียนก็ หนึ่งสองผ่านไปนะครับต่อไปก็ ข้อสุดท้ายข้อสามนะครับ ข้อสามนี่นะครับเขากำหนดหน้าตัดมา A สามสิบคูณสามสิบ ครับเซนติเมตรคูณเซนติเมตรครับปิดเสียงหน่อยไอเสียงไก่ๆอ่ะ นะครับมัน <laughs> มันธรรมชาติเกินไปนักเรียน <laughs> เอ่อมันบอกหน่วยแรงมานะครับความเค้นมาซิกมาเท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้าสี่ เมกะ พานะครับ มันบอกให้หาแรง P ให้หน่อย เออรับแรงได้เท่าไหร่ถ้า หน่วยแรงของวัสดุมีเท่านี้ และหน้าตัดของวัสดุมีเท่านี้ อ่าคุ้นๆนะ เหมือนกับเราทายหน้าตัดไม้อะ แล้วหน่วยแรงความเค้นนี่ก็คือหน่วยแรงที่ยอมให้ในตารางอย่างเงี้ย แล้วมาหาว่ามันรับแรง P ได้เท่าไหร่ เออ เหมือนกับที่เราออกแบบท่อนรับแรงอัดเลย นะครับ แต่ หน่วยแรงเราเอาไปทอน ลงนะครับอ่ะ สูตรเดิมสูตรเดียวในดวงใจนะครับ ซิกมาเท่ากับ P ส่วน A อยากรู้แรง P ก็ A หารอยู่ย้ายไปก็เป็นซิกมาคูณด้วย A เท่ากับแรง P อ่าคุณคุ้นอีกแล้วนะครับเหมือนกับท่อนสุดท้ายของการหาท่อนรับแรงอัดเลย นะครับ ก็เอาหน่วยแรง ไปคูณด้วยพื้นที่หน้าตัดของไม้นะครับ อ่าตอนนี้ อ่าหน่วยแรงของเรามันบอกเป็น ยี่สิบสามจุดห้าสี่สี่ เมกะพาเมกะนะครับทำให้มันหายไปซะ นะครับ ให้มัน หายไปเอาออกต้องคูณเข้าสิบกำลังหกนะครับ จู่ๆหายไปเลยไม่ได้นะครับยุ่งเลยนะครับแต่นี้หน่วยมันจะเป็นปาสคาลแล้วก็คือนิวตันต่อเมตรกำลังสอง
ครับรับอิทธิพัฒน์นะครับ
โอเค อ่าอ่ารับแล้วนะครับ แล้วก็ไปคูณกับหน้าตัดสามสิบเซนทำให้มันเป็นเมตรซะซึ่งเราก็รู้มาจาก ข้อนี้แล้วว่าสามสิบเซนก็คือ ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับไม่ต้องมาแปลงอะไรกันใหม่ ก็เอา ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องหน่วยเนี่ยต้องทำให้อยู่ในรูปของนิวตันแล้วก็เมตรนะครับ นะครับห้ามเป็นอย่างอื่นเลยนะครับ ครับเวลาทำกันนะครับ ทีนี้ เมตรเมตรคูณกันเป็นเมตรกำลังสองอยู่ข้างบน อันนี้เมตรกำลังสองล่างตัดกันเหลือนิวตันนะครับตัวเลขคูณกันได้มา สองหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหกศูนย์ นิวตัน นะครับ มันยาวไปอีกละอยากเขียนสั้นๆ <laughs> ก็เอากิโลคูณเข้าไปเราอยากไม่อยากตอบนิวตันเราอยากตอบเป็นกิโลนิวตัน ก็เอากิโลเข้าเอาเข้าต้องเอาค่ามันเองหารออกนะครับ ก็ สองหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหกศูนย์ หารด้วยสิบกำลังสามก็จะเหลือเป็นประมาณใกล้เคียงสองหนึ่งหนึ่งเก้ากิโลนิวตันต่อจบนะครับ อ่า จบเลย <laughs> ครูติดภาษาโคราชเถอะละนะครับ จีรพงศ์สมานกุลนะครับ มาแล้วนะครับ เขามาแล้ว เขาเข้ามาแล้ว แต่เขาไม่รู้ฟังหรือเปล่า <laughs> ก็ใครที่ตั้งใจฟังครูก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ ขอให้ไม่เป็น
สาธุค่ะ
คุณพระคุ้มครองนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย
สาธุครับ
คนที่ตั้งใจเรียนนะ แม่พูดอย่างนี้เหมือนตั้งใจทุกคน อ่ะต่อไป มาดูตัวอย่างข้อที่สองนะครับ เป็น double นะครับ double shear นะครับ ก็บอกว่า แต่ตอนนี้เขาไม่หาหน่วยแรงเด็กเขาให้หา เส้นผ่าศูนย์กลาง ของสลักเกลียว ก็คือหาพื้นที่นั่นแหละนักเรียน คล้ายๆกัน เขาบอกแรงรับแรง แปดสิบ กิโลนิวตัน เขาบอกหน่วยแรงในสลักเกลียวมาซิกมาเท่ากับ หนึ่งร้อย เมกะพา เมกะปาสคาล <laughs> ก็ มันก็มันเกิด shear นะ เราก็เขียนสูตรให้ให้ถูกว่าเป็น shear เท่ากับ P A P หาร A เอ๊ะสี่มาจากไหน มาจากไสเนี่ยสี่ <laughs> ก็ตรงนี้ถ้าเป็นการต่อลักษณะแรงเฉือนเนี่ยสำหรับเรื่องของสลักเกลียวเนี่ยนักเรียนต้องนับพื้นที่ที่มันจะเฉือนขาดว่ามันมีกี่พื้นที่ อย่างที่ครูบอก อันนี้เขาฉายให้ดูในรูปแปลนว่ามันมีน็อตมีสองตัวสลักเกลียว <laughs> น็อตมันภาษาฝรั่ง สลักเกลียวมีสองตัวนะครับ และก็รับแรง เป็นไม้ประกับในสองสองชิ้น ทำให้เรา หาได้ว่ามันน่าจะขาดตรงนี้แหละหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนี่ขาดแน่นอนถ้ามันขาดนะครับ นะครับไม่มีขาดไปข้างเดียวไม่มี <laughs> ขาดก็คือพร้อมกันเลยนะครับสี่ สี่อัน นะครับก็จะเป็นสี่พื้นที่นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องเป็น สี่ เอ นะครับ แล้วเราจะหาพื้นที่หน้าตัดใช่ไหม เราก็ย้ายไปก่อนย้าย สี่ เอ เอาเวลาย้ายเอาไปทั้งหมดนะครับไม่ต้องเหลือใครไว้นะครับไปด้วยกัน สี่ เอ ย้ายไป Shear average ก็คือหน่วยแรงเฉือนเนี่ยก็ย้ายมาเป็นหาร P ตั้งไว้ นะครับ ทีนี้ A A ของเราเนี่ย เราก็ต้องแปลงร่างเป็นพื้นที่หน้าตัดสูตรพื้นที่หน้าตัดของวงกลมสลักเกลียวเนี่ยเป็นเป็นเส้นเป็นกลมนะนักเรียนสลักเกลียว นะครับเพราะนั้นเป็นกลมตัน เพราะนั้นพื้นที่หน้าตัดก็คือพาย ส่วนสี่ นะครับคูณด้วย d diameter เส้นผ่านตรงกลางกำลังสอง นะครับ นะจะเป็นตรงนี้ขึ้นมา สี่ยังคูณเหมือนเดิม ค่า p เอามาลงมาแทนไว้ แปดสิบคูณสิบกำลังสามเอามาจากไหนสิบกำลังสาม กิโลนะครับกิโลหายไป คงไว้แต่สิบกำลังสาม นะครับร้อยเมกะปาสคาลนะครับร้อยร้อยเมกะเมกะ ก็คือสิบกำลังหก เมกะหายไปนะครับ ไอ้หน่วยตรงนี้ก็อย่างอธิบายเมื่อกี้นี่แหละว่ามันเกิดการตวัดขึ้นไป นะครับเป็นการหารเศษส่วนหารเศษส่วน ก็ไม่ขออธิบายซ้ำนะครับตัดกันตัดกันมันก็จะเหลือเมตรกำลังสอง นะครับตารางเมตรเป็นหน่วยของพื้นที่ อ่าหน่วยของพื้นที่หน้าตัด อันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ทำกันปุ๊บ มันจะได้มาเป็นแปดคูณสิบยกกำลังลบสี่ นะครับที่สำคัญต้องกดเครื่องเลขให้เป็นนะครับ สิบยกกำลังลบสี่นะครับ ทีนี้มาดูฝ้ากันนี้บ้างสี่บนสี่ล่างตัดกัน หายนะครับเหลือไว้แค่พายกับ d กำลังสอง พายย้าย จากคูณเป็นหาร นะครับได้ค่าออกมาเป็น d กำลังสองเท่ากับ สองจุดห้าสี่หก คูณสิบยกกำลังลบสี่ นี่ได้ค่ามาอย่างนี้ เวลากดเครื่องเลขนะครับต้องต้องดูให้เป็นนะครับว่ามันติดลบหรือมัน มันเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องศึกษานะครับต่อไป d กำลังสองเนี่ยนะครับ ย้ายข้างมานะครับจากกำลังสองเขียนเขียนได้ใหม่ก็คือสองเศษหนึ่งนั่นเองนะครับ นะถ้าเขียนเป็นเศษส่วน เศษสองส่วนหนึ่งก็คือสองนั่นแหละนะครับถ้าย้ายข้างไปก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนักเรียนกลับกันนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองก็คือรากที่สองก็คือ square root นั่นคือที่มาว่า กำลังสองถ้ามาย้ายมานี้เรามันเป็นเป็น square root ได้ไงวะอะไรเงี้ย นะครับก็มันเป็นเศษหนึ่งยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับก็คือ square root รากที่สอง นะครับก็กดเครื่องเลขได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าหก เมตรนะ ถ้าเธอไม่เชื่อก็ลอง เอาค่านี้มายกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองดูจะได้ค่านี้เลยเท่ากันนะครับส่วนหน่วยล่ะทำไมกลายเป็นเมตรได้ นะครับก็หน่วยเมตรกำลังสอง นะครับ แล้วก็มาถูกยกกำลังอีกทีด้วยกำลังเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนสอง ก็อันนี้คูณเข้านะครับเป็นเมตรนะครับ สอง สองนะครับ สอง สอง สองตัดกันนะครับนักเรียน ก็เป็นเมตรกำลังหนึ่งก็ไม่เขียนละเมตรกำลังหนึ่งนะครับก็เป็นที่มาของว่าทำไมเมตรกับกำลังสองมันเหลือเมตรเดียวนะครับซึ่งก็ตรงกับคำตอบพอดี diameter นะครับ diameter ก็คือขนาด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าหก เมตร แต่นี้ก็อย่างที่บอกอีกละนะครับ สลักเกลียว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าหก เมตร โอ้โหเจ๊กงงเลย ไปซื้อนะครับเออบอกมาเป็นเมตรนะครับนึกภาพไม่ออกมันใหญ่ขนาดไหนวะนะครับก็ต้องแปลงหน่วย สลักเกลียวนิยมบอกเป็นมิลลิเมตรนะครับก็เอามิลลิเข้า เอาเข้าเอาตัวมันเองหารออก นะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าหก หารด้วย สิบ ยกกำลังลบสามก็กลายเป็นที่มาของ สิบห้าจุดเก้าห้าแปด ไปซื้อสลักเกลียวบอกเจ๊กเลยเอาคนจีนเลยบอกเท่าแก่เท่าแก่เอา สิบห้าจุดเก้าห้าแปด สลักเกลียว โอ้ เท่าแก่งงเลย <laughs> นะครับก็ปัดนะครับให้เป็นสิบหกเต็มนะครับสิบหกมิลลิเมตรมีขายนะครับสลักเกลียว นะครับโอเคข้อนี้ก็ตอบสิบหกมิลใช้สลักเกลียวเนี่ยสิบมิล นะครับสามารถรับแรงนี้ได้แปดสิบกิโลนิวตันปลอดภัยนะครับ นะครับ ก็ จบไปอีกหนึ่งข้อนะครับทีนี้ข้อสุดท้ายแล้วนักเรียน อืม เพราะว่าหัวพวกเรามันไวไปไวครูว่าต้องไวตามหัวพวกเธอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปดูในเพจครูจะแขวนไว้ วันนี้ก็มีการบ้านเหมือนเดิมอีกสี่ข้อ นักเรียนนะครับ ก็ทำมานะครับทำให้ถูกเวลาทำอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะตรวจเองแล้วก็ครูก็จะแนะนำไปถ้ามันไม่ถูกนะครับ อ่ะมาดูข้อนี้ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ทัน <laughs> ทีแรกว่าจะวิชานี้ว่าจะใช้ textbook สอนพวกเธอ เคยเอาไปใช้กับห้องกลุ่มสามสี่แล้ว ปรากฏว่า ไม่ไม่ค่อยได้ผล <laughs> ครูก็เลยต้องมา ภาษาไทย เพราะว่าอยากจะที่ที่จะเอา textbook สอนเพราะว่าอยากจะให้ประสบการณ์เพราะว่าเวลาเรียนปริญญาตรีเนี่ยถ้าเราเรียนกับอาจารย์ที่เขาจบจากเมืองนอกด็อกเตอร์อะไรเงี้ย เขาเคยเรียนภาษาอังกฤษเคยเรียนเทคมาเนี่ยเวลาเขาสอนลูกศิษย์เขาก็จะเอาเทคนี่แหละ ครับก็เป็นบางคนนะบางคนก็ใช้ภาษาไทยสอนแต่ครูที่ครูเจอมาก็ใช้เทคสอน ถ้าเป็นด็อกเตอร์นะครับอ่ะมันมี เดี๋ยวแปลให้เลยนะ two solids นะครับก็คือ อ่า silent อ่าเหมือนแท่ง แท่งลูกปูนนะครับ สองอันน่ะตันด้วย solid เนี่ยตัน rod นะครับ rod กลมตัน เอ บี กับกับ บี ซี สองแท่งเนี่ยยึดติดกันด้วยการเชื่อมนะครับ welded นะครับ together ที่จุด B นะครับและก็ load at show นะครับก็คือรับโหลดดังรูปนี้นะครับท่อนนี้รับสี่สิบ นะครับ มาถึงปลายนี้รับอีกสามสิบนะครับเขาบอกมาว่า normal stress นะครับ average normal stress เนี่ยของท่อนเหล็กเนี่ยนะครับคุณสมบัติของมันเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมกะพาใน เอ บี นะครับก็คือซิกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับของของวัสดุที่ทำท่อน เอ บี นะครับ เมกะพานะครับ แล้วเขาบอกว่าและหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะพา in rod บี ซี ก็คือในท่อนที่สองเนี่ยนะครับท่อนท่อนเล็กเนี่ยรับ มีหน่วยแรงของวัสดุเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะพานะครับ เมกะพา นะครับอันนี้เขาบอก determine นะครับก็คือ determine ก็คือคำนวณหานะครับ allowable volume ปริมาณที่ยอมให้ของเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อนเหล็กทั้งสองเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่า ใช้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ดีถึงจะรับแรงพวกนี้ได้ โดยที่วัสดุ มีค่าความแข็งแรงเท่ากับเท่านี้เนี่ยค่าความแข็งแรงของมันคือความเค้นของมันหน่วยแรง นะครับ ก็คือหา ดี หนึ่ง และ ดี สอง ดี หนึ่ง คือเส้นผ่าศูนย์กลางอันใหญ่ ดี สอง คือเส้นผ่าศูนย์กลางอันเล็กนะครับ ทีนี้โจทย์แบบนี้นะครับเราต้องหาแรงที่กระทำกับมัน โดยการภาคตัดนักเรียนนะครับขั้นแรกเลยครูจะตัดที่ตรงนี้ ตัดมันออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บขอให้ตรงขอให้ตรง ขอให้ตรงขอให้ตรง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 โอ้สวยงาม ตรง ตรงแล้วก็อันเล็กนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอให้ตรงขอให้ตรงขอให้ตรง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะโอเคพอดูได้นะครับ ก็อันนี้สี่สิบกิโลนิวตันนักเรียนดึงมาสี่สิบ นะครับสี่สิบ อันนี้ดึงลงมา สามสิบนะครับนักเรียนสามสิบ นะครับคิดแบบง่ายๆเลยลูกทุ่งเลยนะครับก็ พื้นฐานของทฤษฎีโครงสร้างนะครับก็คือถ้าดึงลงมาสี่สิบ สามสิบรวมกันเป็นเจ็ดสิบแล้วเนี่ยฟากอันนี้ต้องดึงไปเท่าไหร่นักเรียน วัสดุถึงจะหยุดนิ่ง เจ็ดสิบนะครับมันต้องดึงเท่ากัน นะครับเนี่ยดึงรวมกันแล้วเนี่ยมันเจ็ดสิบดึงลงมาตรงนี้มันก็ต้องดึงไปเจ็ดสิบวัสดุก็หยุดนะครับอยู่กับที่ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่เจ็ดสิบ สมมติตรงนี้เป็นห้าสิบวัสดุก็ร่วงตกลงมาเพราะแรงด้านนี้มันเยอะกว่ามันก็ขาดไม่ได้นะครับในทาง โยธาเนี่ยเราจะให้วัสดุมันหยุดนิ่ง นะครับ เราจะไม่ออกแบบให้บ้านเรา <laughs> เคลื่อนที่เคลื่อนตัวได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับอยู่แล้วเมาหัว นะครับก็โอเคแรงที่ทำในท่อน เอ บี เนี่ยเท่ากับเจ็ดสิบกิโลนิวตันนะครับ ก็เนี่ยเราได้แรงมาแล้วนะครับต่อมาภาคตัดที่ที่ตัวเล็กๆเนี่ย นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ย ไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะครับตัดปุ๊บ ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมันมีแค่สามสิบกิโลนิวตันดึงมันนะครับ เวลานักเรียนทำก็ทำแบบนี้นะครับตัดทีละท่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดึงกลับไปที่สามสิบ นะครับ สมดุล นะครับ สรุปแล้วไอ้ตัวเล็กนะครับ บี ซี ก็คือแรงสามสิบกิโลนิวตัน ตัวใหญ่คือเจ็ดสิบกิโลนิวตันนะครับ ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ พี เอ บี เจ็ดสิบกิโลนิวตัน พี บี ซี สามสิบกิโลนิวตันเอ้ากิโลหายไปไหน ไม่หายนี่ไงสิบกำลังสามนะครับ กิโลเขาแปลงไปแล้วนะครับ เหลือแต่นิวตันแล้ว นะครับหน่วยแรงล่ะท่อน เอ บี โจทย์บอกมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมกะพานะครับก็เมกะหายไปแล้วเหลือสิบกำลังหก พาก็แปลงรูปเป็นนิวตันหารด้วยตารางเมตร อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายกัน นะครับทีนี้มาดูดูทีละอันนะครับ จากหน่วยแรง stress เนี่ยซิกมาเท่ากับ P ส่วน A นะครับ ซิกมาเท่ากับ P ส่วน A area ของ rod เนี่ยของกลมตันเนี่ยนะตันนะก็คือสูตร A เท่ากับ pi ส่วนสี่ d กำลังสอง นะที่นี่ d d เล็ก d ใหญ่เหมือนกันนะ อืมก็คือ <coughs> ทำคนละเวอร์ชันนะครับเอามารวมกันรีบงานรีบนะครับ D ก็คือ diameter นี่แหละนะครับ diameter เส้นผ่านศูนย์กลางของ ของ rod นะครับ ก็คือ diameter นะครับ diameter นะครับก็สูตรนี้นะครับนักเรียนก็รู้ตอนนี้อยาก จากสูตรนี้นะครับซิกมาเท่ากับ P ส่วน A นะครับอยากจะรู้ A นะครับเขาให้หาเส้นผ่าศูนย์กลางของมันนี่นะครับอยากจะรู้ A ก็ย้าย A ไปจากสูตรนี้นะ ครับย้าย A ไปเอาซิกมามาแทนซิกมาก็กลายเป็นหารนะครับหาร P A ก็อยู่ตรงนี้ หรือเขียนได้ว่าเราก็เอาสูตรของเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไอ้สูตรของหาพื้นที่ของวงกลมตันเนี่ยมาแทน A นะครับ แล้วก็ ย้ายข้างเลยนะครับย้ายจากพายคูณอยู่เป็นหาร สี่ หารอยู่เป็นคูณได้มารูปนี้ นะครับจาก d กำลังสองเนี่ยย้ายไปนะครับก็เป็น square root เหตุผล อธิบายมาแล้วจากเมื่อกี้นะครับก็กลายว่านี่แหละคือสูตรหา d นะครับ แต่นี้นักเรียนก็ใส่ไปดินะครับของ rod เอ บี ท่อนกลม เอ บี สี่ แรงก็คือเจ็ดสิบคูณสิบกำลังสามหน่วยแรงก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับกดเครื่องเลขปุ๊บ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 ได้มา ศูนย์จุด ศูนย์สองสองห้าหกแปด นะครับ ก็ ทำให้เป็นมิลลิเมตรใช้มิลลิคูณเข้า ใช้มิลลิเอาเข้านะครับค่าของมันเอาไปหารออกนะครับก็กลายเป็น ยี่สิบสองจุดห้าหกแปด มิลลิเมตรนะครับจบ นะครับ ก็อันนี้ก็ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนักเรียนก็เอาไปแทนสูตรเดิมนะครับ square root สี่ พายนะครับแรงของมันก็คือสามสิบนะครับ หน่วยแรงก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ ทำกดเครื่องเลขให้ถูกนะครับ หน่วยตรงนี้นะครับก็อย่างที่ได้อธิบายมาแล้วว่าทำไมมันเหลือเป็น เมตรกำลังสองได้นะครับตวัดขึ้นไปหรือเมตรกำลังสองด้วยผลของ square root มันก็เลยกลายเป็นเมตรเดียวนะครับ ตรงนี้ก็แปลงให้เป็นมิลลิเมตรจบนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับ ครับ ถ้าไม่เข้าใจให้มาดูวิดีโอการสอนของครูนะครับ ดูวันละสิบรอบนะครับ เอ๊ะนี่อะไรเอ่ย เอ๊ะเหมือนจะการบ้านนะนักเรียนสี่ข้อเนี่ย นะครับ ทำทั้งสี่ข้อส่งนะครับ วันนี้สี่ข้อแรกทฤษฎีโครงสร้างสี่ข้อหลังความแข็งแรงของวัสดุรวมกันเป็นแปดข้อนะครับ วันนี้สมองของพวกเธอจะถูกพัฒนาขึ้นนะครับ ถ้าทำสี่ข้อนี้ได้นะครับ เยื่อๆในสมองของเธอก็จะมีการพัฒนา มีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> ลองทำดูนะครับ ก็สี่ข้อนี้นะชีตเนี่ยครูโหลด ดาวแขวนไว้ที่ ไลน์นะกลุ่ม ไลน์ สามารถที่จะ สามารถที่จะดูได้นะครับ กันบ้าน อันนี้ก็หาความเค้นตั้งฉากหาหน่วยแรงอันนี้ก็หาหน่วยแรง อันนี้หาความเค้นเฉือนในสลักเกลียวอันนี้ก็ทำแบบเมื่อกี้แหละนะครับไม่ยากอะไรนะครับ โอเค นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเช็คชื่อนะครับ ก็ต้องมีการเผยตัวตนที่แท้จริงออกมานะครับว่า
แปดข้อนี้ขอส่งพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อ เอ่อเปิดกล้องหน่อย บ่ายแล้วหน้าตาดีขึ้นกว่าตอนเช้านะ <laughs> หล่อสวยกันทุกคน นะครับ อดทนเราเรียนอีกอาทิตย์เดียวเดี๋ยวก็ได้ปิดต่อแล้ว ถ้าสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดี โคราชไม่ค่อยติดอ่ะนักเรียนอืม เราเซฟดีติดก็หายแล้วอ่ะนะครับที่ว่าหายไปสามสี่คนละรักษาหายนะครับ ก็เลยไม่เป็นพื้นที่สีแดงสักที นะครับ ก็ อ้าวธนวัฒน์เปิดกล้องแล้ว อานนท์ ชื่อไอซ์ เดี๋ยวครูจะ ธัญรัตน์ ธนวัฒน์ ธีรศักดิ์ เรนุ
ไปไฟนะ
ธนวัฒน์ กล้องเธออยู่ไหนอะธัญธร ไอ้พลอยไปไหนวะ นะ ทุกคนยิ้มให้กล้องนะครับเดี๋ยวครูจะเซฟนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครูต้องส่งรายงาน เมื่อวานผอ.มาดูแต่ครูไม่ได้สอน <laughs> ตอนสอนก็ไม่มาดู นะครับผอ.มาเยี่ยมชมแผนกนะครับ ก็โอเคเช็คชื่อเลยนะครับจะได้รีบออกกมลชัยชนะ
มันบอก
กมล กรวิภา
มาค่ะ
การยานี
ชาต้มบ่
มาค่ะ
การสิริ
มาค่ะ มาค่ะ
กุสุมา
มาค่ะ
ธนาทิพย์
มาครับ
ธนวัฒน์
มาครับ
ธัญลักษณ์
มาค่ะ
ธีรศักดิ์
ผม
ธีรศักดิ์
มาครับ มาครับ
นวพลสมหวัง นวพล
มาครับ
ฮะ
มาครับ
พลอยนิด ไอ้พลอยนิดไปไหน พลอยนิด ภานุพงศ์ ภานุพงศ์พลชัยขา ไม่มานะภานุพงศ์ มหาโชคทองสุวงศ์
มาครับ
ลภัสวี
ค่ะ
อ้อมใจ
มาค่ะ
เกื้อกูล
ครับ
แพรวา
ค่ะ
ไอ้พานุพงศ์พลชัยขาเนี่ยไม่มานะ จิรพงศ์
โทรศัพท์เขาเสียค่ะ
จิรพงศ์
ครับ
จิรยุ
ครับ
ธัญธร มา
ก็จะทอดมาครับ
ไหน ธัญธร
นี่ครับ
โอเค ปริญญาของหลวง อันนี้ขาดเยอะ หรือว่าเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ พัทรภูมิแสงพันไม้
อุย ที่แสบมากอุย
มาครับ
สุปกรณ์เกิดศิลป์ สุปกรณ์ อานนท์ปุ่มไทยสงฆ์
มาครับ
พิพัฒน์พลล้ำ
มาครับ อร่อยไหมครับมะม่วงครับ
ดาพรเป้าไทยสงฆ์
แทนเล่นเกมเฉย
กฤษดาพร
คือ
กฤษดากรกุลไกรจักร
มาครับมาครับ
เอกชัยจึงชัยภูมิ
มาครับเอกชัยครับ
เอกรัตน์วิไล เอกรัตน์
แอบแซบมันเนี่ยแอบแซบมันเนี่ย
โอเค
ไปจาต้มมาเปล่าจาต้ม
เป้าไทยสงฆ์นะไม่มานะเกิดศิลป์นะท้องหลวงนะ เพราะนั้นก็โอเคหมดนะครับ ก็
จามึงกินท่อม
เจอกันวันจันทร์ครับ
แสบหลัง
วันจันทร์ก็
อาจารย์สวัสดีครับ
เข้าเช็คชื่อเหมือนเดิมนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โชคดี
คือ